สวัสดีครับคุณผู้ชม deck list ในครั้งนี้จะเป็น deck กอรี่เมลตอมนะครับ ก็จะเป็น deck อควาฟอร์ซนั่นเอง จะเน้นไปที่สายของเมลสตอมเป็นหลักนะครับ ซึ่งตัว เรียกว่าตัวยืนหลักหรือตัวปิดสกอร์ดีกว่า <laughs> จะเป็นกอรี่เมลสตอมนะครับ เพราะว่าจะใช้เทคอันแสนเรียบง่ายของเขา นะครับ ใน main phase จ่าย counter blast หนึ่ง ใน turn นี้คู่แข่งจะไม่สามารถ intercept ได้ และในแต่ละการต่อสู้จะ call การ์ดจากมือลงมาการ์ดได้แค่แค่ครั้งละใบเท่านั้น ถ้าใน soul คุณมีเมลสตอมอีกใบ แถวหน้าทั้งหมดของคุณจะพลังบวกหมื่นจนจบ turn นะครับ ก็หมายความว่าทุกๆ ครั้งที่ unit ของคุณตีจะ van จะ rear เวลาตีไปปุ๊บเขาการ์ดได้แค่ใบเดียว ดึงจากมือลงมาการ์ดได้ใบเดียวเท่านั้น แถมตัว rear guard ห้ามเสพด้วย ดังนั้นเออ มันจะมีวิธีเล่นอยู่ สอง ทางสำหรับตัวกอรี่เมลตอมเนี่ย อย่างหนึ่งคือใช้ตัวการตีหลายรอบเพื่อเรียกมือฝ่ายตรงข้ามเขาเพิ่มนะครับ ซึ่ง ตัวที่ค่อนข้างเสถียรมันจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือจะเป็น อัลกอสกับไทนันไอซ สองตัวนี้ กับอีกกรณีหนึ่งก็คืออัดพลังให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อที่เวลาเขาการ์ด จะได้การ์ดไม่ได้ เพราะว่ามันการ์ดได้แค่ทีละใบเท่านั้น ดังนั้นถ้าเกิดแรงตีของ unit ของคุณมันเรียกการ์ดได้ทีละสองใบ มันจะกลายเป็นว่าเขาการ์ดไม่ได้ เพราะว่าเขาปามาใบเดียวมันก็บล็อกไม่ได้ ซึ่งตัวที่ทำได้เนี่ยจะมีคอรันแอสซาซึ่งบวกพลังได้เยอะนะครับ เออเดี๋ยวอ่านเทคก่อนละกัน คอรันแอสซา มันบอกว่าใน battle ที่ unit นี้ตี ถ้ามี unit อื่นนอนอยู่ สี่ ใบหรือมากกว่า คอรันแอสซาจะพลังบวก หมื่นห้าพัน นะครับ มันก็จะกลายเป็นตี สองหมื่นสี่พัน ไม่ใช่ดิ ใช่ไหม เออ หมื่นห้าพัน เป็น สองหมื่นสี่พัน ถ้าบวก text ของกอรี่ไปอีกมันจะเป็น สามหมื่นสี่พัน มันก็จะอยู่ในเส้นที่ขอมือทีละสองใบ แต่ด้วยเทคของตัวกอรี่เนี่ยมัน ขอมือได้ที่ปาลงจากมือได้แค่ทีละใบเท่านั้นปาสองใบไม่ได้ คอรันแอสซาเลยจะอยู่ในจุดที่ บล็อกลำบากเกินไปนะครับบล็อกไม่ได้อะไรแบบนั้น อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Riptide Dragon นะครับ ตีได้แค่ wave สี่ขึ้นไปเท่านั้น แต่เมื่อตีจะพลังบวก สองหมื่น ก็จะเป็นตัวตี สามหมื่นสอง พัน ถ้าบวกกับพลังของกอรี่ไปอีกก็จะเป็น สี่หมื่นสองพัน ก็จะหยุดยากอีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธี combo ที่จะเล่นด้วยกับ กอรี่เมลตอมนะครับ จริงๆตัวที่บวกพลังเพิ่มได้มันก็จะมีอีกอย่างเช่น Storm Rider Basil นะครับ เมื่อตี van ถ้าเป็น wave สาม จ่าย counter blast หนึ่งบวก ห้าพัน ถ้าเป็น wave สี่หรือมากกว่าจ่าย counter blast หนึ่งแล้วมันจะบวกหมื่นแทน ก็จะเป็น หมื่นเก้าพัน บวกกับพลัง van ก็จะเป็น สองหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือว่า Shotgun Assault นะฮะกันนะ ใบนี้ Shotgun Assault บอกว่าเมื่อตี van ถ้าเป็น wave สามหรือมากกว่าถอด soul หนึ่งพลังบวก แปดพัน มันจะเป็น สิบเจ็ด บวกกับ text van จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้คือยังไม่ได้นับรวมกับ Accel นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น Accel สอง อยู่แล้ว เพราะว่าจะเอาจั่ว แต่จริงๆใน deck นี้คุณจะใช้ทั้ง Accel สอง Accel หนึ่ง ก็ได้ แล้วแต่อยากได้พลังเยอะก็ใช้ Accel หนึ่ง อยากได้มือเยอะเสถียรเสถียรหน่อยก็ Accel สอง นะครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีพวกนี้แหละที่เล่นด้วยกัน นั่นเองส่วนเมลสตอมตัวแรกนะครับ อันนี้จะใส่มาเพื่อเอาไว้เป็น ride แรก เทคแรกนะครับ บอกว่าจ่าย counter blast หนึ่งตอน main phase แถวหน้าทั้งหมดของคุณจะพลังบวก สามพัน มันจะทำให้แถวหน้าของเราตีง่ายขึ้น เพราะว่าอย่างไอ้พวกตัวพลัง เก้าพัน นี่มันก็จะเป็น สิบสอง มันก็จะตี van ส่วนใหญ่เข้า ถ้าไม่ไปเจอพวก van force ซึ่งมันยืน หมื่นสามพัน คือ หมื่นสองพัน มันก็จะตีส่วนใหญ่เข้าอยู่ละ ส่วนอีก text เป็น text เอาไว้กดดันนะครับ เมื่อ rear guard คุณตี hit vanguard ถ้าเป็น wave สามหรือ wave สี่ใน turn นั้น ทิ้งมือสองใบแล้ว stand เมลสตอม ไม่ค่อยได้ใช้หรอก <laughs> มีหน้าที่ยืนขู่ซะมากกว่า แต่ก็เป็นการรีดรีดการ์ดบนมือของฝ่ายตรงข้ามได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ เพราะว่าลงมาปุ๊บถ้าเกิดคุณปั่น wave ได้ถึงสี่รอบเงี้ยไอ้ wave สามกับ wave สี่มันจะบังคับให้ฝ่ายตรงข้ามเขาต้องการ์ดหรือไม่อย่างนั้นคือเขาต้อง ปล่อยสอง wave แรกแล้วหวังว่า trigger เผื่อว่า trigger ลงเขาจะได้ไม่ต้องเสียมือเพิ่ม แต่มันก็จะกลายเป็นเขาโดน damage แทนอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็เลยใส่ตัวใส่ตัวเมลสตอมมาแล้วก็มันจะได้เข้าธีมของ deck ด้วย เพราะว่าธีมของ deck นี่จะเป็น deck เมลสตอมเพราะงั้นก็จะใส่เมลสตอมทั้งคู่ นะครับ ตัวเล่นตัวเล่นหลักๆ ก็จะประมาณนี้ที่เหลือแบบพวกเกรดหนึ่งมันจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นพวกที่เอ่อใส่มาเพื่อ จะว่าไงดี ใส่มาเพื่อช่วยเรื่องการ์ดบนมือหรือว่า counter blast อะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ กับเอาไว้กดดัน เดี๋ยวดูที่จำนวนการ์ดเลยดีกว่า เพราะว่า deck นี้จริงๆ combo ไม่ได้เยอะนะครับ เป็น Aqua Force ที่ combo น้อย <laughs> ประหลาดดี โอเค แยกมาก่อน ก็จะเป็น Glory Maelstrom สี่ นะครับ อัดอัดเต็ม สี่ ไปเลยเพราะว่าสำคัญจริงๆ คือ Glory Maelstrom เนี่ย เป็นตัวที่ ไม่ได้จำเป็นต้อง ride สองเสมอไป คือ ride แรกก็ใช้ text ได้นะครับ ไอ้ text counter blast หนึ่งนี่ ถ้าลงมา ride แรกแล้วใน soul คุณยังไม่มีเมลตอม มันก็แค่แถวหน้าคุณยังไม่บวกหมื่น แต่ว่าเวลา unit ของคุณตีอ่ะ มันจะเรียกการ์ดจากฝ่ายตรงข้ามได้แค่ ฝ่ายตรงข้ามจะการ์ดได้แค่ทีละใบจากมือเท่านั้นหนึ่ง battle หนึ่ง หนึ่งใบ นะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องมีเมลตอมอีกใบใน soul แต่ว่าถ้าเกิดมีเมลตอมอีกใบใน soul แถวหน้าคุณมันจะบวกหมื่นด้วย มันก็จะหยุดยากขึ้น แค่นั้นเอง ส่วนก็เมลตอมปกติผมใส่แค่สามนะครับ เพราะว่าผมต้องเอาที่มาลงให้กับริปไทดากอนสองใบ ผมก็เลยตัดเอาเกรดหนึ่งมาลงที่ริปไทเพิ่มอีกนิดนึงไว้ใช้เป็นตัวตี คือผมไม่ได้ใส่ริปไทเยอะเพราะว่า มันมีจุดอ่อนสองอย่าง อย่างแรกคือไม่มี Accel เวลายืน van ก็จะไม่มีเทคอะไร กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดบอร์ดคุณตีให้ถึงสี่ wave ไม่ได้เนี่ย ไอ้นี่มันลงมายืนมันก็จะยืนเฉยๆ มันตีใครไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ใส่เยอะ นะครับ ใส่แค่สองพอใส่เยอะอันตรายไปนิด ส่วนเกรดสองนะครับจะเป็นไททันในเซาสามกับอัลกอสสี่เพราะว่าตอนนี้อัลกอสมันจะมีเกรดหนึ่งที่เอาไว้ใช้หาตัวมันขึ้นมือได้นะครับ ผมก็จะใส่ตัวนั้นเอาไว้สี่มันชื่อนิโคลัสนิโคลอส สตอมไรเดอร์นิโคลอสนะครับ เมื่อลง van หรือลง rear เปิด top กองเจ็ดใบ โชว์อัลกอสหนึ่งใบนำขึ้นมือแล้วสับกอง unit นี้จะพลังบวก สามพัน จนจบ turn เอาไว้เป็นตัวตีต้นเกมก็ได้ เอาไว้หาอัลกอสก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็เลยอัดอัลกอสมาเยอะเวลาลง ไอ้นิโคลอสจะได้มีโอกาสเปิดเจอเยอะขึ้นนั่นเอง เอากอสนะครับ เทคบอกว่าถ้ายืน van เมื่อตี wave สองหรือมากกว่า จ่าย counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง stand rear หนึ่งใบ ส่วนอีกเทคบอกว่าเมื่อตีถ้าเป็น wave แรกเวลายืน rear จ่าย counter blast หนึ่งเอา stand เอากอสนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้รีดมือฝ่ายตรงข้ามกับเอาไว้ทำ wave เพิ่ม คือ deck เนี้ยผมจะใส่ตัวทำ wave มาเยอะนิดหน่อย เพราะว่าบางทีต้องยืนเป็นเมลตอมตอนรายแรกเนี่ยถ้าเกิดมีตัวที่ช่วยทำ wave ได้มันจะตีสี่ wave ได้ง่ายขึ้น ก็จะมีโอกาสใช้เทคของเมลสตอมหรือว่ากดดันเขาได้มากขึ้น แล้วก็ปั่นรอบเพิ่มเพื่อให้ใช้เทคของริปไทได้ด้วย เพื่อให้ริปไทมันตีได้นั่นเอง ก็เลยใส่มาเยอะนิดนึงนะครับคอรันแอสเซลผมใส่สี่เพราะว่าต้องการตัวตีหนักเพิ่ม คือคุณจะสังเกตได้ว่าจำนวนตัวที่ตีหนักกับตัวที่ตีปั่นรอบเนี่ยมันจะเหลื่อมกันนิดนึง คือผมใส่ให้เท่าๆกันไม่ได้ ผมก็เลยต้องใส่แบบให้มันสมดุลกันนิดนึง จริงๆคืออยากใส่ให้เท่ากันนะ แต่ว่าเนื่องจากทำไม่ได้ก็เลยใส่แบบสมดุลมา ก็จะเป็นเจ็ดกับหกนิดนึง จะเหลื่อมกันนิดนึงแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวที่แบบเกรดหนึ่งบางใบจริงๆก็เอาไปตีได้นะครับ อย่างนิโคลอสนี่ก็ตีได้ เพราะว่าพอลงมาปุ๊บใช้เทคเสร็จก็ไม่มีประโยชน์แล้ววิ่งขึ้นไปบวกได้เลย <laughs> ถ้าเกิดไม่มีตัวตีนะครับ ไม่งั้นก็ถอยลงมา boost ก็ได้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ที เอ็น ไอ ที โอ นะครับ เมื่อตี hit vanguard หรือ boost แล้วตี hit vanguard ถ้าเป็น wave สองหรือมากกว่า ชี้ unit ของคุณหนึ่งใบพลังบวก แปดพัน เอาไว้ตีกดดันนะครับ เพราะว่าถ้าตีฮิตบวกพลังเพิ่ม แล้วพอบวกพลังเพิ่มฝ่ายตรงข้ามเขาจะการ์ดยากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใน turn ที่เราใช้กอรี่หรือว่า turn ที่ใช้เมลตอมปกติก็ตามนะครับ ก็มีโอกาสที่ wave สาม wave สี่จะตี hit van แล้วก็ stand เมลตอมหรือว่า wave สัหรือว่า wave หลังๆตีแรงเกิน guard guard ได้ทีละใบเพราะเทคของเมลตอมแล้วกลายเป็นเขาการ์ดไม่ไหว ไม่มีการ์ดพอ เพราะว่าปาลงมาใบหนึ่งก็หยุดไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยใส่เป็น ที โอ มานะครับ Will Assault ผมใส่น้อยหน่อยใส่แค่สอง คือเท่าที่ผมลองผมผมไม่ค่อยมีโอกาสใช้ Will Assault เท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่คือแถวหน้าก็จะมีตัวอะไรให้เล่นอยู่แล้วพอใส่ตัวตีมาเยอะ <laughs> เลยกลายเป็นไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนเทคยืน van นี่ก็ อืม ตรงๆคือเปลืองบาร์ว่ะ <laughs> เทคเมื่อถูก ride ทับนะครับ จ่าย counter blast หนึ่งจั่วหนึ่ง call มือหนึ่งใบลง rear guard ทีนี้มันมีบางทีที่แบบผมไม่มีมือให้ลงแล้วจั่วมาดันจั่วเจอ trigger อย่างเงี้ยแต่ว่า skill มาบังคับเรียก <laughs> ก็เลยกลายเป็นแบบมือมันก็ไม่ได้เพิ่มอย่างที่คิดเมื่อเทียบกับนิโคลอสที่ไม่เสีย cost แล้วบางทีมือก็อาจจะเพิ่มเพราะเจออันกอสหรือถ้าไม่เพิ่มก็ไม่เป็นไรยังไงมันเทคมันฟรีนั่นเองผมเลยรู้สึกว่านิโคลอสเก่งกว่าไอ้วิวเอสเซลนี่เฉยๆ ส่วนเทคบนนะครับเมื่อจบ battle boost ชี้สลับตำแหน่งของ rear guard คุณสองใบ อันเนี้ยมันถ้าเกิดคุณจัดแบบเน้นตีแรงอย่างเดียวแล้วใส่คุณใส่ในตัวตีแรงมาไม่มีตัวปั่นรอบเงี้ยคุณอาจจะเปลี่ยนวิวแอสเซลเป็นสี่อาจจะถอด ที โอ ออกก็ได้ ให้เป็นวิวแอสเซลสี่แล้วใส่แบบเอ่ออะไรล่ะบาซิลกับช็อตกันมาแทนอันกอสกับ ไทดันก็ได้แล้วนิโคลอสนี่คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรอย่างอื่นสักอย่างหนึ่งนะครับผมพอดีผมไม่ได้ดูไม่ได้เช็คไว้ก่อนแต่คิดว่าก็น่าจะมีตัวเล่นมั้งอย่างเช่น Influence Dagger นี่ก็ได้ ถ้าตี wave สี่ขึ้นไปก็พลังบวก สามพัน wave สี่บวก สามพัน wave ห้าบวก สามพัน wave หกบวก สามพัน อะไรก็ว่าไปนะครับไอ้นี่ก็ใช้การได้อยู่ คือพวกเกรดหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆสำหรับ Aqua Force ตอนนี้ผมนึกไม่ค่อยออกจะใส่ตัวอะไรดีบ้าง เท่านั้นเองนะครับไม่งั้นคุณจะใส่ปีกครามมาก็ได้ถ้าเกิดแบบอยากลุ้นตีแล้วเออเช็คเจอ heal อย่างนี้แต่ deck นี้คือผมเล่นแบบสมดุลครึ่งๆกลางๆ <laughs> พูดแบบสุภาพเรียกสมดุลพูดแบบดูถูกเรียกครึ่งๆกลางๆ แล้วก็สุดท้ายผมจะใส่เพนกวินสามนะครับ เอ่อไอเทคบนไม่ได้ใช้หรอกจะใช้เทคล่างเทคล่างบอกว่าเมื่อ unit อื่นคุณตีถ้าเป็น wave สี่หรือมากกว่า retire unit นี้เราหงาย dam หนึ่งเอาไว้หงาย dam คืนเพราะ deck นี้มันจะใช้ dam เยอะนะครับถึงจะเห็นแบบใช้ทีละหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็เถอะ ไอ้นี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวใช้ใช้ไปบางจังหวะบางทีมันตอนจะเล่นท่าใหญ่เดี๋ยวไม่มี counter blast ใช้อย่างงี้ไอตัวเพนกวินมันจะช่วยหงาย dam คืนได้นิดนึงก็เลยติดมาไว้ นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือ deck เนี้ยมันจะจัดได้สองแนว ระหว่างมันจะจัดได้สามแนวพูดผิด คือแนวที่แบบเน้นปั่นรอบเยอะๆก็จะใส่อันกอร์ไทดันจริงๆถ้าจำไม่ผิดมันจะมีตัวปั่นรอบอีกตัวหนึ่งนึกไม่ออก กับอีกเออใช่แล้วก็ใส่แบบ ดี อาร์ มันเทสแทนริปไทนี่ไปเลยก็ได้คุณก็จะมีตัวปั่นรอบเยอะเวลากดเทคของกอรี่แล้วตีอย่างเงี้ยมันมันจะตีหลายรอบมากฝ่ายตรงข้ามเขากาดได้ก็กาดไป กาดจนกว่ามือจะแหกไปเลยกับอีกแบบหนึ่งคือเน้น power เยอะๆไปเลยก็จะอย่างที่บอกคือใส่ ช็อตกันใส่บาซิลมาแทนสองตัวนี้หรือไม่อย่างงั้นคุณอาจจะใส่แบบช็อต คุณอาจจะใส่แบบช็อตกันหรือบาซิลมาแทนไทดัมไปเลยก็ได้แล้วคุณยังใส่อันกอดไว้เหมือนเดิมเพราะว่าบางทีอาจจะต้องใช้เพื่อปั่นรอบ ก็จะเป็นการเล่นแบบเน้น power เยอะ ได้ นะครับก็มีสองแนวให้เลือก แบบ power เยอะก็อาจจะดีกว่านิดนึงตรงเวลากดเทคของกอรี่มันจะหยุดยากมาก ก็มีโอกาสปิดสกอร์ได้เยอะ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้รอบเพิ่มนี้ก็อาศัยตัว Will and Sound สลับสับไปสับมาแทนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดยังไงมันก็มีช่องให้จัดอยู่พอสมควรเหมือนกัน นะครับเอ่อ trig เอ้ยไม่ใช่ตัวเริ่มตัวเริ่มก็ใส่อะไรก็ได้ใส่ใส่ไปเลย <laughs> ลายทับโจเหมือนกันหมดส่วน trigger ผมยังใช้เป็นสี่สีนะครับเพราะว่า deck นี้มันแถวหน้ามันเยอะ ก็เลยคิดว่าเออใส่แบบสี่สีเอาพลังมาเลยดีกว่าบางทีแบบกดเทคกอรี่เช็คเจอ front งี้อาจจะปิดได้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามตก trig ก็ไม่ช่วยแล้ว <laughs> จังหวะนั้นเพราะเราก็เช็คได้ front เหมือนกันแถวหน้าเราบวกหมื่นทุกตัวยิ่งแบบไอตัวที่บวกหมื่นแม่งเป็นตัวตีลุกได้แบบนี้ด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เอาไปลองลองแต่งดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้อาจจะยังไม่ได้สมอันนี้มันไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจุดอ่อนของ deck ก็ อืม deck มันก็กลางๆนะ <laughs> มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นคือ จะว่ายังไงดีจังหวะกด บางทีมันอาจจะช้าเกินไปกดเทคกอรี่ไม่ทัน อันนั้นก็อย่างแรก อย่างที่สองเป็นเรื่องของ unit ไม่ขึ้น ตัวเล่นไม่ขึ้นอย่างนี้อาจจะต้องลง trigger ไปช่วยตีไม่อย่างนั้นเราจะกดเทคแบบกดเทคของคอรันไม่ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าตี wave สี่ไม่ถึงอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นปัญหาจริงๆคือมันก็เป็นปัญหาเอาคอฟอร์ทุกสาย <laughs> แก้ไม่ได้วะเต็มที่ก็แบบพยายามหาตัวจั่วแต่ว่าเอาจริงๆตัวจั่วแม่งก็ไม่ได้มีเยอะ ตัวที่แบบจั่วแล้วได้มือเพิ่มจริงๆผมนึกไม่ออกเลยสำหรับอควาฟอร์ซ V เนี่ยตัวที่ลงแล้วได้มือเพิ่มจริงๆจะเป็นนิโคลอสเนี่ยถ้าเกิดคุณเปิดเจ็ดเจออันกอส แต่อย่างวิวแอสเซลเนี่ยมันคือคุณลงทับคุณจ่าย counter blast หนึ่งคุณได้จั่วแล้วคุณโดนบังคับเอาจากมือหนึ่งใบลง rear มันก็ ยังไงดีมันก็ไม่ได้เพิ่มชัดเจนขนาดนั้นคือจังหวะรับคือจังหวะรับอะมือคุณไม่ได้เพิ่มแต่ว่าในแง่ของตัวเล่นเนี่ยโอเคใช้เทควิวแอสเซลแล้วมือ มันก็เหมือนได้ตัวเล่นเพิ่ม อย่างนั้นนะครับก็เอาไปลองจัดดูแล้วกันตกตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามชอบนะครับไม่มีปัญหา เพราะว่ายังไงดี deck มันไม่ได้มี combo หลักที่จะบังคับเล่นเพราะว่ามันมันมีกอรี่มาแบกเลยที่เหลือ <laughs> คุณจะใส่อะไรก็ได้เอาจริงๆแต่อันนี้คือผมใส่เมลสตอมมาเพิ่มเพราะว่าจะได้มีโอกาสที่ ride สองขึ้นเป็นกอรี่แล้วกดเทคท่าใหญ่ของมันได้เลยเท่านั้นเองผมก็เลยใส่เป็นเมลสตอมมาเพิ่มแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนออกก็ได้แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงชีวิตเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดแบบเน้นรอบตีเยอะหรือว่าเน้นพาวเยอะซึ่ง ก็โอเคทั้งคู่แต่ว่า คิดไปคิดมาผมว่าเน้นพาวเยอะอาจจะดีกว่าเพราะว่าพอพาวมันเยอะบวกกับเทคของกอรี่ที่มันกาดได้แค่ทีละใบอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นว่าเขากาดไม่ได้เพราะว่าพาวมันเยอะเกินปามาใบเดียวมันหยุดไม่ได้ <laughs> ก็อาจจะมีโอกาสเกิดอย่างนั้นได้เหมือนกันเพราะว่ากอรี่มันห้ามเสพด้วยนะครับแบบนั้นอาจจะดีกว่า ก็มีตัวเลือกให้ใส่เพิ่มนะครับลองดูเลือกเอา สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ